One Day Activity วันนี้นภัสจะมาออกกำลังกายที่ Fitness LP120 นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็จะมาเก็บของที่ล็อกเกอร์ และล็อกเกอร์ที่นี่นะครับ เป็นระบบ Password Digital ที่ให้ความปลอดภัยสูงมากๆ เมื่อเก็บของเสร็จแล้วเราก็จะไปออกกำลังกายกันเลยครับ เรามาเริ่มที่โซน weight กันก่อนเลยครับ ที่นี่มีเครื่องออกกำลังกายเยอะมากๆ ทุกอย่างดูใหม่สะอาด และยังมีหลากหลายเครื่องให้เลือกใช้ ที่นี่จัดโซน weight ได้เป็นระเบียบ ไม่แออัดเล่นได้สบาย โซนดัมเบลของที่นี่กว้างมากเลยนะครับ มีพื้นที่เคลื่อนไหวได้เต็มที่ไม่เบียดกันเลยครับ ต่อมาก็จะเป็นในโซนของ cardio นะครับลู่วิ่งมีให้เลือกหลายเครื่องเลยครับ ใครที่ชอบ cardio เป็นชีวิตจิตใจ หรือวอร์มร่างกายก่อนเข้ายิม โซน cardio ของที่นี่คือที่สุดเลยครับ เมื่อออกกำลังกายเสร็จแล้ว เราก็จะมาอาบน้ำล้างหน้าทำความสะอาดกันนะครับนภัสล้างหน้าด้วยโฟม LP120 และตามด้วยทาเซรั่มไฮยาลูรอนิกเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับ โดยรวมถือว่าเป็นฟิตเนสที่ครบเครื่อง และที่นี่ยังมีโปรโมชั่นสำหรับนักศึกษา เพียงแค่แสดงบัตรก็รับส่วนลดได้เลยครับ หรือใครที่สนใจสามารถมาได้ที่ Fitness LP120 ได้เลยนะครับ